Lock it in just like that.
มาโอเคต้องขอกราบสวัสดีนะครับ
ขายหมวกขายอะไรตรง
พ่อแม่พี่น้องนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เจอกับผมอีกแล้วนะอาร์มพันธุ์รัมย์ Channel นะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมอีกเช่นเคยด้วยนะครับ พี่น้องนะ วันนี้เราจะทำการกลับ บ้าน
บ้านกันแล้ว
นะครับผมคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองต่อจากเมื่อวานนะครับผมที่เรามาภูทับเบิกกันนะครับผมเดี๋ยวตอนกลับเราจะถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศ
วุ่นวายไปหน่อยขึ้นมา
จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายแบบ ยาวๆเลยตั้งแต่ข้างบนเขาอันนี้เราอยู่ข้างบนเลยนะ
ใช่
นะฮะว่าจะเป็นยังไงบรรยากาศภูทับเบิกโอ้โหสวยมากครับน้องๆนี่ดูดูบรรยากาศข้างหลังของเรา นี่อ่ะโอเคออกเดินทางครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันยาวๆเลยครับนี่กำลังไปเอาเลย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  โอ้โห
มีมีกระจกข้างหลังให้จับได้
ดูบรรยากาศน้องๆเอาปอกลับ กลับไหม
นี่
อะไรปอไม่กลับด้วยวะ เอ้ย ไอ้พวกนี้ไม่กลับกับเราเหรอ
พี่ฝั่งนี้มีที่เหยียบ
ไปไหน กลับ
กลับแล้ว
ลงไปข้างล่าง กลับก่อน ช่างหนุ่มนะครับช่างหนุ่ม เออตรงนี้ก็จะเป็นตลาดตลาดอันนี้ก็ทางข้างหลังเรานี่ก็ทางไปวัดภูทับเบิกนะ นี่ ก็ บรรยากาศดีมากแล้วเลยนะ น่าเอากลับไปบ้าน
ไม่ ไม่เย็นมากพี่กำลังพอดีนะ
อืม ชิวมากเลยครับ
นี่แหละนะค่อยดูตรง
ใครไม่มานี่ถือว่าแบบโอพลาดจัดเลยอ่ะอ๋อ ทางก็ขรุขระเนาะตามการใช้งาน โอ้โห โอ้โหโคตรเนียนอ่ะ เนียนครับผม อ๋อ นะครับ ตรงนี้เป็นทางชันมากเลยครับทุกคน อ้าวสี่วาล์วสี่วาล์วเครื่องเย็นสี่วาล์วเครื่องเย็นเออยังไง วาล์วเครื่องเย็นครับน้อง นี่ครับนี่แต่ละคันนี่เพิ่งทำมานะครับผมนี่ถือว่ามา run-in ดูเสียงเครื่องเป็นไง เนียนเนียนนะเนียนเนียน โอ้โหดูวิวครับ จอดตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ โอ้ ฮะ อ๋อนี่นี่คือ อ่าป้ายที่เขาถ่ายรูปมาจากรูปฮะ อะไร
ไอ้อันนี้ที่ยอดภูทับเบิก
ตรงนี้
ยอดนู่นเลย
อ๋อ สูงกว่านี้อีกอันนี้หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดกิโลแล้วมึงสูงกว่านี้อีกอ๋อเป็นคลิปไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ขายท้องอยู่บนนั้นแหละ
อ้าวมึงไม่จอดเลยกับเขาเออถ่ายรูป อันนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจัดรถแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปสักแป๊บนึงนะฮะ เออเราไหลลงเท่านั้นนะครับผมไหลลง เออได้ได้ได้
อ่าเราจะดูข้างหลังบ้า
ดูฟิวดูฟิวย่างนมย่างเนื้อนะครับผม
แท็กซี่นะครับ ขออนุญาตแซงครับ ขออนุญาตแซงนะครับ
โอ้ดูข้างหน้า โอ้โห สุดมากครับทุกคน เฮ้ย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 เอาว่ะเอาเลยเอาว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเจอโค้งไม่ได้เจอโค้งไม่ได้นะทุกคนนะ เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โหปวดเลย โอ้ปวดเลย
ธรรมดาดีกว่า
อ่านะครับผม
เฮ้ยเอ็กซ์ทำไมเขานั่งอยู่แล้ว ไม่เอ็กซ์เขานั่งอยู่
นั่งสวนนั่งสวน เอาไอ้จอยอยู่ไหนวะจอยไม่อยู่บ้านเลย สตาร์ทไม่ติดอ้าวชิบหายแล้วช่างจอยกู เอ้ยเรียบร้อยไป โอ้โหทุกคนอยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้กันเราอ่ะ ก็แน่นอน ดูครับนี่แหละครับว่าทำไมพวกผมถึงมา เพราะว่าภาพที่มันเห็นนี้มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับผม อ๋อฮ เอาเรื่อง เนี่ย รถคู่ใจ กับบรรยากาศสวยๆใช่ไหมเนย
ใช่ครับ
โอ้โห
เอาเก็บ
เข้าแก๊ป ที่สุด เราก็จะพาชมอากาศบรรยากาศยาวๆนะครับผม ตอนลงก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับผม อ่าระวังกันด้วยนะฮะ ลงค่อนข้างที่จะชันเลย ชันมากครับผม
โคตรชันเลยแหละพี่
<laughs> เลี้ยวจนหัวปวด
ให้ความชำนาญการกันเยอะ
ใช่ ก็คือเตรียมพร้อมมาใช่เราต้องเตรียมพร้อมในระดับหนึ่งที่เราจะมาเนี่ย ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็รถนะครับที่เราขับมาเนี่ยนะครับมัน เนาะมันไกลด้วยอย่างสำคัญที่ เอาไง
ใจเราพร้อมด้วยใจเราก็ต้องพร้อมด้วยพี่
ได้ แต่ถ้าเพื่อนไอเมียเพื่อนบอกไม่พร้อมทำไง หายแล้ว เรียบร้อย
รู้ใหญ่เลย
อืม นี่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  เอาได้ได้ได้เรา เอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเราต้องเลนนี้เราต้องเลนนี้เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น เออเรารอได้เรารอได้ <laughs> เพื่อถ่ายรูปเรารอได้ ข้างหลังข้างหลัง นี่ครับหมีหนีเที่ยวนะครับผมฝากไปได้เลย
ว่าเลยเจ๊ดู
เอาละครับผมฝากไว้ด้วยกันเลยนะครับหมีหนีเที่ยวนะครับผมใครผ่านมาขึ้นมานี่ก็ทักเข้าไปเอาลูกกับพี่เขาได้นะครับผม เดี๋ยวจะเอาลูกมาฝากเดี๋ยวจะลูกมาฝากนะ
เราก็คือหนึ่งในนั้น
ไปเลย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 
อะไรเหรอ
ไปเลย โอ้ เดี๋ยวดู เฮ้ยเนยเกิดปัญหาว่ะ ดูปัญหาแล้ว น้ำมันเบรกรั่วแล้วก็มีแต่เบรกหน้าด้วยลงเขาเอาละครับพี่น้อง มา ผมต้องแก้ไขปัญหาก่อนเดี๋ยวคันนี้ เดี๋ยวคันนี้เป็นเบรกให้อ่ะคันนี้ไหลลงไปนะคันนี้เบรกล่างอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปจัดการปัญหาก่อนนะโอเค นะฮะตอนนี้เราได้ทำการกลับมาจากอาทิตย์แล้วมาถึงอ่าอันนี้อำเภออะไรวะ
ไม่เบอร์อะไรวะ
อำเภออะไรวะ อำเภอเมืองพล เมืองพลก็ห่างจากบุรีรัมย์สักประมาณร้อยแปดสิบ
คุยหน่อยได้ไหม คุยหน่อยได้ไหมทริปนี้
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยหัวแถว
หัวแถว
หัวแถว
ไม่รู้กูขับมากับมึงก็ไม่รู้สึกแบบไม่เห็นมีใครแซงเราได้เลยวะเพื่อน
ก็นั่นแหละสิ
ไม่อะไรวะมีแรงๆเปล่าอะครับ
มีอะไรบอกครับ
เนี่ยถ้าถ้าใครถ้าใครเจออ่ากลุ่มนี้แซงก็ขออภัย
คอมเมนต์คอมเมนต์เลยเลย
อ่าคอมเมนต์มาหน่อยครับใครเจอสี่คันนี้แซงนะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับตั้งแต่ภูทับเบิกมาขอนแก่นมา
ที่จำได้มาก็ยังไม่เคยเจอใครเซง
นี่ครับ
เออยังไม่ได้ยังไม่โดนใครแซงอ่ะ
ที่ที่ขับ ที่ขับมายังไม่เห็นมีใครเซงเลย
ก็ ซัดกันกับไอ้เขียวก็ไอ้แดงกับไอ้เขียวซัดกันอยู่ภูทับเบิกก็ นั่นแหละเกมกันไปคู่
อ่า นะฮะอ่ะวันนี้เราจะถ่ายคลิปภาพเป็นบรรยากาศระหว่างกลับละกันนะครับว่าเราจะมันกันขนาดไหนเวลาเราขับรถกลับนะ
คลิปนี้ผมต้องเกิดคลิปนี้ผมเกิด
เฮ้ย ให้เขาดูเองให้เขาดูเองเลยให้เขาดู
คลิปนี้ผมต้องเกิดอ่ะ
ได้มาโอเคเราเดินทางกลับบุรีรัมย์กันครับผม วันนี้ผมรับหน้าที่ขับ L S นะฮะนี่ ร้อยยี่สิบห้าแล้วไงครับร้อยยี่สิบห้าแล้วไง
นี่บอกตรง
เดี๋ยวรู้จักนะฮะ
ทาง
ลืมปิดฝาถังนอกว่าเลย เป็นไร ฮะ อ๋อโอเค เอาลุย มา ขี่ไม่ได้พักนะก็เข้าปั๊มอีกอะ
เป็นไง
ไม่ไหวจะได้แวะเที่ยวปั๊มปตทนะครับเที่ยวทุกปั๊ม ยังอยู่รอดปลอดภัยดีทุกคันนะครับน้องๆ
ไม่มีสองสี่
เอ้าไม่มีขายเลย เอา อะไร ปั๊มหน้าปั๊มหน้าเลย เลยมีอีกปั๊มหนึ่ง มีอีกปั๊มหนึ่งข้างหน้า ถึงไหนล่ะ พอเหลือไหมล่ะ
โอ้ได้อยู่
โอ้ได้อยู่ถึงคูเมืองเลยนะ นะครับผมเราก็เช็คกันสักนิดสักหน่อยนะครับผมก็ตอนนี้ให้ช่างแดนขับ นะกับน้องมะนาว ของเขาโบ๊ะ สุดเอาจะอายทำไมเอาท่านผู้ชมเขาต้องการชมอยู่แล้วเอาเสียแล้ว เสียเสีย
นี่เรียกอะไรนะอาม
ฮะ อ่าพุทธไทยสงฆ์ อ่าลืมบอกไปเรามาถึงปั๊มปตทพุทธไทยสงฆ์แล้วนะครับผมออกมาจากเมืองพลเมื่อกี้ก็ ที่จริงเราจะถ่ายให้ให้ดูเยอะกว่านี้แหละแต่เราหลงทางไปสัก สามสิบโลก็ไม่ไปเยอะแยะอะไรมากมายขี่ไปชมวิวข้างทางมานะครับผม ตอนนี้ก็ เติมน้ำมัน นี่
มาเปิดมือ
คันนี้ อี แปดห้า อี แปดห้า นี่ต้องเติมอ่ะมึงมึงขับไปภูทับเบิกไปกับกี่ถังแล้วเนี่ย
เอ่อว่าน่าจะมี สามสิบกว่าลิตร ไปกลับอ่ะ ไอ้เหี้ย
จะใช้เยอะจริงนะ
ลอยลำร้อยสี่ร้อยห้าเออ
เออโอ้แต่ขับ โอ้นิ่งเลยเนาะ
อืม
มันมัน
เหมือนขับ ซี บี อาร์
ครับ
ปั๊มมันอยู่ไกลไหม
ประมาณห้าโลสี่ห้าโลอ่ะท่านอีกอีกอีกแยกหนึ่งอ่ะ
รถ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 ใครรถแกเหลือสองทีเยอะไหม
มันก็
รถผมไม่เห็นทีหมด
เหลือ แอล เอส เหลือ เหลือเยอะ
โคตรสิง
เยอะไหม
ไม่ใช่หมดนั่ง หมดเหมือนกันเนี่ย
เหลือใต้ทางเหมือนกัน ก็ค่อยๆไปในคูเมืองไม่กี่โลเอง
ผมว่าไม่เหลือเลยจาน อันนี้อันนี้
เขาเนี่ยปั๊มหน้าเดี๋ยวไปดูปั๊มหน้าป่ะปั๊มหน้าน่าจะมีอยู่
อันนี้เหลือเยอะไหม
ภาวนาภาวนา
เพราะพี่เยี่ยมหมดเกลี้ยงเลย
ฮะ กับสองอย่างหวะต้องพกทูทีด้วยนะทุกคน
ต้องดูแล้ว
มาแล้วแล้วเราก็หาทูทีเติมก็ได้นะพี่น้อง อีกหกสิบโลถึงบุรีรัมย์ครับมาลุย เอาลุยอ้าวโหไปตามรถเลยพวกจะให้พวกลุยอะ เฮ้ยเอาเรื่อง สะพาน กำลังปรับปรุงโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ พรุ่งนี้ไม่รู้หรอกมั้งว่าเราเจออะไรมาเนี่ย อันนี้จะน่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะ ก่อนถึงคูเมือง ยังยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวว่าเมื่อกี้เกือบหายไปจากวงโคจร เกือบกลับได้กลับไปตามผมแล้วเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับนี่พี่ไทยครับพี่ไทย มีที่ไหนขับรถขับรถนอกสองรอบไม่เป็นไรครับพี่น้อง ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังไปได้ต่อ มาครับ ตอนนี้ถึงคูเมือง เรามาถึงคูเมืองแล้วครับพี่น้องอีกสามสิบกิโลเท่านั้นโอ้โห จะถึงแล้วเอาลุย
ชอบไปดิอ่ะอ่ะชอบไปดิอ่ะอ่ะชอบไปดิ อ่ะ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 ขอเสียง เอฟ ซี หน่อยดิอ่ะ